สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยว ผมมารีวิวให้ดูนะครับ Ford Next Gen Ford Ranger เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ ผมดูหลายช่องนะครับ แต่ว่า ไม่จุใจเท่าไหร่ครับ เพราะว่าบางคนเขารีวิว บางคนเขาเป็นเซลล์ขายเขาก็จะแค่รีวิวด้านภายนอกนะครับ ตัวนี้ผมรถผมเองผมใช้เองครับ ผมก็ดูผม เอาจะมาเล่าแบบว่า มันน่าใช้ยังไงนะครับ เท่าที่ใช้มาอยู่ประมาณ 4 วันนะครับ3-4 วันที่ผมซื้อมาครับ พวกหน้าจอต่างๆ ถือว่าดีโอเคนะครับ พวงมาลัยแจ๋วมากครับเบานิ่มดีครับ เบาะก็โอเค ทุกอย่างดีนะครับ ภายในทัศนวิสัยก็ สวยๆแบบนี้ครับ สบายตาครับ ถือว่าขับดีนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับอันนี้เกียร์ออโต้ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะครับ ช่วงล่างดีไหมผมว่าดีนะครับขับเหยียบ พุ่งดีมากครับ ความสูงของรถก็ดีครับ นะครับอัตราการกินน้ำมันก็ทั่วไปครับ 11.7 กิโล ต่อ 1 ลิตรนะครับ ถ้าไม่ผิดนะครับ พวกเครื่องเสียงพวกอะไรก็โอเคดีนะครับนะเดี๋ยวขี่ดูครับ เร่งให้ดูครับ อันนี้ พวกต่างๆนะครับ อันนี้ล็อกความเร็วดีเลย อันนี้ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงสบายมากครับ อันนี้น่าจะคำสั่งด้วยเสียงครับ อันนี้ฝั่งนี้มันเซตพวกหน้าจอต่างๆครับ เดี๋ยวครับ ใครที่ดูอยู่นะครับ รุ่นสปอร์ตถือว่าโอเคเลยครับ เพิ่ม ราคาจะสูงกว่า รู้สึกว่าจะสูงกว่าXLS หรือเปล่านะครับ เพิ่มมานิดนึงแต่ว่าได้เป็นปุ่มสตาร์ท ดีเลยครับแจ๋วมากครับ ผมว่าโอเคนะครับ ไม่ผิดเลย ภายในครับ ด้านหลังครับ เบาะก็เหมือนกันครับ ทั่วไปครับ เหมือนเซลล์ที่เขาแนะนำครับ พวกชาร์จต่างๆ ก็ถือว่าดีครับ แต่ผมใช้สาย ชาร์จเอาครับ สายถือว่า อันนี้ดีครับ มีมือจับ อันนี้มือจับก็มีทั้งสองข้างครับ ขับสบายมากครับ100 120กลับไปขี่รถอีกคันหนึ่งของผมคนละเรื่องกันเลยครับ แล้วก็ ขี่ทางไกลวันนี้ไม่เหนื่อยเลย เยี่ยมมากครับ เอาเป็นว่าผ่านครับ ใครจะซื้อรุ่นนี้อยู่ ไปซื้อเลยครับ ไม่ต้อง ลังเล ถามคนอื่นเขาไม่รู้เหมือนเรานะครับ ชอบรุ่นไหนซื้อรุ่นนั้นเลย ผมเองเหมือนกันครับ ผมก็ไม่ได้ตัดสินใจถามใครมากมายครับ ดูแค่ วิธีรีวิวครับ แต่ว่ามันไม่จุใจเท่าคนใช้มารีวิวเองครับสำหรับผมว่าโอเคดีนะครับ